เอาสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเอาเอาเสียวุฒิมาทำอะไรครับเอารถมาขายให้บ่
เอามาขายเสียศูนย์นี่แหละ
โอ้
จบไม่จบ
ย ไฟสีอะไรสีม่วง
ไฟ
โอ้ระบบไฟ เสียงนิ่ม โอ้สีสดสดเลยครับนี่อันนี้ฝีมือช่างสิงเหมือนกันครับเอาเหยียบเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลเสียงหน่อยเร็ว เบิ้ลเสียงเบิ้ลเสียงหน่อย นี่จะจบหรือไม่จบครับ
นี่ต้องปัดน้ำฝนก็ใช้ได้
โอ้ปัดน้ำฝนก็ทำงานแล้ว โอ้ เฮ้ย โอ้ โอ้เสียงโหดๆเลย
มีควันไหม
ไม่มี โอ้ แจ๋ว เอ๊จัดเลยไหมครับ โอ้โหสภาพนี้ผมว่าเอ๊ คิดหนักอีกแล้ว นี่เอามาวิ่งข้าวนะครับช่วงเกี่ยวข้าวนะ นี่ที่ลานเรา วิ่งมันวิ่งข้าว วิ่งไม้ยูคา เว้ยสวยเด่นี่นะ กระบะก็ใหญ่โต นี่นะครับสิบล้อครับนี่ เขาหันมาเล่นสิบล้อหมดแล้วเราก็สิบสองล้อไม่อายเขาเหมือนกัน นี่เราก็มีสิบสองล้อแต่ก่อนเราไม่มีอะไรเขา เออนี่ก็ได้มาแล้วจะคุยกับเขาได้รู้เรื่อง <laughs> เออเขามีแต่สิบสองล้อมีแต่สิบล้อ ตอนนั้นเราไม่มีคุยกับเขาไม่รู้เรื่องอันนี้เราคุยกับเขารู้เรื่องแล้ว เดี๋ยวเราไปถามว่าเครื่องเท่าไหร่เสียวุฒิอะไรเครื่องอะไรยังไง
เครื่อง หก บี จี
หก บี จี
ร้อย ไม่ร้อยแปดห้าก็ร้อยเจ็ดห้าลงเล่มไม่รู้เท่าไหร่นะ
อ๋ออันนี้ทะเบียนเรียบร้อยบ่
เบียนมเจ็ดเก้า
มเจ็ดเก้า
รู้จักไหมมเจ็ดเก้า
รู้แจ้งจอด แหมแม่
มเจ็ดเก้าก็ยังไงอธิบายหน่อยสิ
นะ
มเจ็ดเก้าอธิบายหน่อย
มเจ็ดเก้า ก็ก่อนจะถึงไอ้มเจ็ดสิบ เออ
มเจ็ดเก้าก่อนถึงมแปดสิบ
เออเออ นี่
โทรแล้ว
โอ้แจ๋วเลย
รุ่นนี้แต่งสวยนี่
เฉพาะยางสิบเส้นนี่ก็ ปาไปเท่าไหร่แล้ว เอ๊ะ
อะไรนะมเจ็ดเก้าก็คือ
มเจ็ดเก้าก่อนจะถึง
ไปลงที่ไหนก็ได้
มแปดสิบ
ใช่ไหม
อะ
มเจ็ดเก้าอ่ะ
มเจ็ดเก้าไปแจ้ง
แจ้งลงที่ไหนก็ได้
เออ
ใช่ไหม
นั่นแหละ
เออ
ก็ไปแจ้งไอ้ให้อะไร เราไม่ต้องไอ้เสียภาษีย้อนหลังไง
ใช่ไหม
เออเพราะว่าเราแจ้งจอดแล้วแต่ถ้าเราไม่แจ้งจอดมันจะต้องโดนภาษีย้อนหลัง
คือแจ้งจอดแล้ว ภาษีย้อนหลังใช่อันนี้เราก็ไป
อ่านั่น ไปลงเออไปโอนแล้วก็ไป
โอนได้เลย
ลงทะเบียน
เป็นรถอะไรก็ได้
เออ นั่นแหละ
ทะเบียนใหม่
ไปแจ้งทะเบียนใหม่
แจ้งทะเบียนใหม่
นี่ใคร โอ้มันสนใจใช่ไหม คันนี้
เอาไปขนข้าวเลย
เท่าไรนะสี่สิบเท่าไรนะ
สี่สิบแปดต่อรอง
สี่สิบแปดต่อโรง
ถ้าเสียศูนย์ซื้อนี่กันเอง
เออ
เอาแค่สี่สิบห้าพอ
โอ้ ถ้าเสียศูนย์ซื้อนี่ไม่ถึงสี่สิบห้าหรอก
เนาะ เอาโอเคเลยนี่
สี่สิบสองเอาไหม
เออ
โอ้ยไปหาที่ไหนได้
แถมแถม แถมดำให้อีก
สี่สิบสอง
แถมดำให้อีก
สี่สิบสองวางดำอีก
วางดำอีก
ตกแต่งอีก
วางดำอีกประมาณ ห้าหกหมื่น
ห้าหกหมื่นมันก็
ได้ดำวิ่งข้าวแล้ววิ่งเทตรงนี้เองเนี่ยเหรอ
เออ นี่เจ้าอยู่นี่ ดีว่าไปซื้อพวก เจ ซี เอ็ม ราคาสามแสนสี่แสนแล้ว
อันนี้ได้คาซีจัมโบ้
เออ
แข็ง
จัมโบ้แข็ง
ดูคาซีอ่ะโคตรใหญ่
ใหญ่ของผมอันนู้นก็ใหญ่ดิ
ใช่ไหมจัมโบ้ไหมอันนั้น
อันนู้นใหญ่เหมือนกัน
อันนั้นจัมโบ้ไหม
จัมโบ้ไม่ใช่ลงไปดูดิ
หัวยาว
นั่นมันหัวยาว
หัวยาวแต่ไอตัวนี้มันใหญ่นะ
ไหน
เนี่ยรุ่นนี้เลยนี่
จัมโบ้ไหม
ไปดูอ่ะ
เอ้ยไก่ดี
เอ อ
จริง
แต่นี่มันเพลาฮีโน่
ฮะ
เออ
นี่เพลาฮีโน่
เดี๋ยวมามาพาไปดูมานี่มานี่มานี่แม่มาหัวเราะ
ไอ้เย่
เอ๊เดี๋ยวว่ามาของไม่จริง
นี่
เออ
เออไปดูไปสิ
รถคันนี้ซื้อมาจากบ้านกรวดเนี่ยรถคันนี้
รถเสียศูนย์เนี่ยนะ
นั่นแหละ
ไอ้คันนี้ผมเคยมาถ่ายตอนนั้นเคย
คันนี้ของเสียวิเชียนเขาวิ่งแกลบ
ใช่ไหม
ฮะ
คันนี้นะ
เออที่จอดอยู่อูช่างหนุ่มอ่ะ
อืม
เนี่ย โบ้ไม่โบ้
โอ้อันนี้เพลาใหญ่เด้
เยอะ
ไอ้นี่มันเป็นของมิซูเป็นเพลาเดียวนั่นเอง
เอออันนี้จะ เพลาเดียวใช่ไหมนี่
ใช่เพลาเดียว
เออ
อ๋อ
ดูอันนี้ใหญ่ไม่ใหญ่ เหี้ยจันชายนี่หัวเราะรถผมนี่นะ
เดี๋ยวสองเพลา นี่
อี
อีกแล้ว
นี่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 
เดี๋ยว
นี่ความไม่รู้จริง
เดี๋ยวจะ
ฮะ
ไม่ไม่มาปั่นวิวให้แล้วชอบว่ากันผม
<laughs>
เข้าเลย
อ่า เนี่ยเห็นเห็นแต่เงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโปรเฟียขึ้น
ยกโปรเบียใส่ใช่ไหม
ใส่ ตอนแรกเขาจะมาขอซื้อ เขาขอห้าหมื่นเราไม่ขายขายห้าหมื่นห้า
ว้า
เขาก็เลยว่าเขาไม่เอาเออไม่เอาก็ไม่เป็นไรผมก็ยก
มีโปรเจกต์ไหมมีโปรเจกต์เอาคันนี้อีกคันหนึ่ง
ไหนแต่คุณพี่น้องคิดก่อน
เออ
อ่าดูดูดูผมเก็บมาหมดแล้วเดี๋ยวศูนย์
เก็บเก็บหมด
แจ๋วอยู่แจ๋ว
ดูไปท้ายดูไปท้าย
เออ
นี่ติด ติดไอ้นั่นให้เรียบร้อย
เออ
ข้าวสบาย
คนข้าวได้นี่คนข้าวอันนี้ก็ใส่ระเนงอีกเนาะ
ได้
ใส่ตะข่าย
มีแต่ขายแล้วมีแต่ขายแล้ว
อ๋อมีแล้วบ่โอ้สายตาคนเนาะ แจ๋วเลยแจ๋วแจ๋ว
ถ้าเราไปซื้อมือหนึ่งไงต้องไปส่งงวดอีก
เอา ยางเหลืออีกเส้นเดียวทำไมไม่เปลี่ยน
ซื้อมาอย่างนี้เนาะ ถ้าเสียทุนเราก็เดี๋ยวขาย
โอ้ โอ้ยไอตัวนี้มาอย่างนี้เลย
อันนี้ร่องลึกๆเลย
นี่
มาอย่างนี้เลยผมซื้อมาอย่างนี้เลย
เออ
ยางโคตรหนาหนอ
อู้แหนบยังเรียงดีอยู่เลยเนาะ ของผมไอ้นี่มัน โบกี้มันชอบหลุดออก ต้องทำ
ทำยังไง รถมันไม่ได้วิ่งลุยมันไม่ได้หรอก
เบรกชิฟฟี่
เบรกโคตรลื่นเลย
โอ้ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว โอ้อันนี้สองเพลาบ่
สองเพลา
โอ้สองเพลา
สองเพลาดีละ
เออ
ตัวไหนสองเพลารถสองเพลาสี่แสนกว่า
เออ
เราไม่ต้องไปวิ่งงานหนัก เอาวิ่งงานเบาๆประหยัดน้ำมันด้วย
เนาะ เออ เดี๋ยวน้ำมัน เครื่องถือว่าโอเคครับนิ่ม
รู้ว่าเครื่องไม่มีไอเลย
ใช้จนลืมอ่ะแบบเนี้ย โอ้ ต้องถามอาจารย์ชายครับผู้ที่รอบรู้ในวงการรถสิบล้อ โดยเฉพาะเกียร์อีตัน
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
นะครับโดยเฉพาะเกียร์อีตันอ่า
เอาอีกแล้ว เลิกปั่นวิวให้แล้ว
<coughs> นี่ครับ
เดินหนีอย่างเดียวแล้วทีนี้
อันนี้ <laughs> อันนี้อาจารย์ชายมากับเสียวุฒิ โอ้ขับได้ทุก
เอาไปจอดตอนซื้อมาแรกๆเอาไปจอดข้างร็อกกี้ร็อกกี้ไออ่ะ
ทุก ทุกคัน
เดี๋ยว
ร็อกดังก็แค่อันนั้น
เดี๋ยวก็จะเอาคันนี้มาอีกคันหนึ่งราคามันไม่สูงเกิน
จะซื้อมาอีกบ่ จะซื้อ
ไม่เสียศูนย์นะจะเอาคันนี้อีกคันหนึ่ง
อ๋อ อันนี้ก็ยังอยู่ในใจอยู่นะแต่ว่า สนใจอยู่ครับ แต่ถ้าราคาลดลงมาอีกเสียวุฒิลดลงมาให้อีกก็ไม่แน่นะครับไม่แน่ไม่แน่
แน่เลยอ่ะ
เออ
ตัดฟันขายกันบ่วะ
เออกัดฟันขายเลย ผมก็จะกัดฟันซื้อเหมือนกันแหละ
โอ้นี่รถมาต่ำแล้วนะเดี๋ยว
<laughs> อ่า
ลดลดให้ตั้งลดให้ตั้งหกหมื่นแล้วนะ
อ่า โอ้ถ้าลดมาได้อีกนี่ก็ไม่ต้องไม่ต้อง
สี่สิบเอาไหมสี่สิบเอาไหม
กลับเลยเออ
เอาไหมสี่สิบ
สี่สิบสี่สิบ
เอาไหม
ยะพอลุ้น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  ฮ่า
อันนี้อันนี้
ฮ่า
อ๋อนี่ถ้าไม่ใช่ศูนย์ผมไม่ให้นะ
ชัดเจนนะ
เออ
อ่า
ถ้าไม่ใช่เสียศูนย์ไม่ให้เอา
นี่ สี่สิบนี่
พาพ่อลองขับเลย
ลองลองขับไป
นี่ เมื่อกี้ไอ้เคสลองครับเลย
ลองอีกเดี๋ยวก็
ลองสักรอบดิลองไป
ดู
มาจะจะถ่ายดูดิ
ไปสองคนเลย
ไม่ต้อง ขึ้นขับเลย เดี๋ยวลองดูครับให้อาจารย์ นี่ศิษย์เอกของเนี่ยอาจารย์ชาย นี่เขาถ่ายทอดวิชามาเรื่องรอบรู้ในรถ <laughs> เดี๋ยวให้เสียคิดเขาลองครับ นี่ถ้ามันผ่านยังไง
โอ้รองเท้าตกหายไม่ต้องถอด
ต้อง ต้องผ่านมืออาจารย์ก่อนครับถ้าอาจารย์บอกว่าโอเค
ไม่ขึ้นไปด้วยป่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว ดูแค่วิ่งผมรู้แล้วเพราะผมเล่นรถมาเยอะ <laughs> นี่เชฟวุฒิอยากให้เราขึ้นไปผมว่าไม่ไม่ขึ้นครับเพราะว่าผมจะดูข้างล่าง ว่ารถวิ่ง
ถอยลงล่าง
เออสู้พ่อไม่ได้เลย เอาเลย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  ลองแล้วครับลองนิ่มๆเสียงโหดโหด โอ้ มึงมึงมึง แจ๋วครับ เฮ้ยรถเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ ไป สองเพลา โอ้นี่วิ่งข้าวในฤดูกาลเกี่ยวข้าวนี่แจ๋วเลยครับไปแล้วครับควันไม่มี สีทำใหม่ ระบบไฟ โอ้โห แจ๋วเอา จะจบหรือไม่จบครับเคสนี้สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับผม